สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมที่ดินสวยๆอยู่ในเมืองเอกนะคะ ปรับลดราคาลงเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาท จากเดิม หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง สิบสอง เมตร ลึก สามสิบสี่ เมตรนะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เหมาะสำหรับสร้างเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนน Phahonyothin 87 ค่ะ ซอย หก แยก หนึ่งทับสอง ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินสวยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมาะสำหรับสร้างเป็นที่อยู่อาศัย บรรยากาศรอบๆก็ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ การเดินทางก็ยังสะดวกด้วยนะคะ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยค่ะ ใกล้ถนนพหลโยธิน และยังใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง หรือสถานีหลักหกค่ะ ที่ดินอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักถนนพหลโยธินเพียง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเองนะคะ และยังอยู่ใกล้โรงเรียนสายปัญญารังสิตเพียง เก้าร้อย เมตรค่ะ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศูนย์รังสิตเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และยังอยู่ในพื้นที่สีชมพูค่ะ เป็นที่ดินประเภทโครงการคมนาคมและการขนส่งนะคะสำหรับราคาขายปรับลดราคาพิเศษเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ คิดเป็น เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวาค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยนะคะ